นิทานจากแดนมังกร เรื่อง ลูกท้อของนักมายากล เช้าวันหนึ่ง มีชายสองคนเดินเข้าไปในเมืองของมณฑลแห่งหนึ่ง ทางภาคตะวันตกของจีน พวกเขาแต่งตัวธรรมดาเรียบๆแบบคนชนบททั่วไป เมื่อมองจากหน้าตาก็รู้ได้ว่าทั้งคู่เป็นพ่อลูกกัน คนพ่อมีใบหน้าที่เหี่ยวย่นและมีผมและหนวดเคราสีเทา อาจจะมีอายุ 50 ปี ส่วนคนลูกเป็นเด็กหนุ่มแข็งแรง เขาแบกหีบเล็กๆอยู่บนบ่า ในเมืองมีผู้คนอยู่เต็มจัตุรัสกลางเมือง พวกเขามาร่วมงานเฉลิมฉลองที่จัดขึ้นในวันสำคัญ ทุกคนล้วนมีความสุข บางคนนั่งดื่มกินและสูบยาสูบอยู่ในซุ้มที่สร้างขึ้นชั่วคราว บางคนก็เดินหาซื้อของจากร้านค้าแผงลอย บางคนก็ร่วมเล่นเกมที่มีอยู่ทั่วจัตุรัส ชายสองคนจากชนบทเดินเที่ยวในงานอย่างไร้จุดหมาย และไปยืนหยุดอ่านประกาศที่ติดอยู่ตรงประตูของอาคารศาลาว่าการ ชาวเมืองคนหนึ่งซักถามเขาว่า พวกเขาเป็นใคร มาจากไหน ชายผู้พ่อตอบว่า เราเป็นนักมายากล มาจากหมู่บ้านเล็กๆที่ห่างไกล เขาชี้มือไปที่หีบไม้ พูดต่อว่า พวกเราสามารถเปิดการแสดงให้ความบันเทิงได้ แล้วคำพูดของเขาก็ถูกกระจายออกไป จนไปถึงหูของเจ้าเมือง ที่กำลังต้อนรับแขกเมืองอยู่ในอาคารศาลากลาง เขาบอกกับบริวารของเขาว่า เจ้าไปถามพวกเขาหน่อยว่าทำอะไรได้บ้าง เราจะจ่ายให้อย่างงาม ถ้าพวกเขามาแสดงให้พวกเราดูได้ แต่พวกมายากลแบบเก่าๆไม่เอานะ เราอยากดูอะไรที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน เมื่อบริวารของเจ้าเมืองไปบอกกับสองพ่อลูก ผู้พ่อพูดว่า ไปบอกกับเจ้านายของท่านว่า ท่านจะไม่ผิดหวังในการแสดงของเราแน่ พวกเรามาจากดินแดนแห่งความฝัน เราสามารถเสกให้ก้อนหินกลายเป็นภูเขาได้ เสกแม่น้ำให้เป็นมหาสมุทร หรือเสกหนูให้เป็นช้าง พูดง่ายๆ คือไม่มีมายากลอะไรที่เราทำไม่ได้ เจ้าเมืองจึงสั่งให้ล้อมเชือกเป็นพื้นที่กว้าง เพื่อเป็นเวทีสำหรับนักมายากลทั้งสอง ใช้แสดงต่อหน้าฝูงชนที่มาร่วมงาน สองพ่อลูกเริ่มด้วยการแสดงง่ายๆ อย่างการหมุนจาน โยนมันขึ้นลงและให้มันหมุนอยู่บนแท่งตะเกียบ เสกดอกไม้ขึ้นมาจากกระถางว่างเปล่า และเสกของอย่างหนึ่งให้เป็นอีกอย่างหนึ่ง เจ้าเมืองตะโกนบอกพวกเขาว่า กลพวกนี้ก็ดีนะ แต่มันเก่าไปแล้ว ท่านคุยไว้ว่าสามารถเสกแม่น้ำเป็นมหาสมุทรได้ เสกหนูให้เป็นช้างก็ได้ เราอยากดูอะไรใหม่ๆแบบนั้นบ้าง ท่านอยากให้เราทำอะไรเชิญสั่งมาได้เลย ชายชราพูด เจ้าเมืองหัวเราะเสียงดังพูดว่า ท่านจำคำพูดของท่านไว้ด้วย เราไม่มีเวลามานั่งฟังคำพูดล้อเล่น ถ้าท่านทำไม่ได้อาจถูกลงโทษนะ คำพูดของเราเป็นจริงเสมอ พวกเราเคยแสดงต่อหน้าผู้ชมมาทั่วทุกมณฑลแล้ว ชายชราพูด เจ้าเมืองและแขกของเขาปรึกษาหารือกันพร้อมเสียงหัวเราะสอดแทรกอยู่ตลอดเวลาอยู่สักครู่และพูดว่า ช่วงนี้ไม่ใช่หน้าผลไม้ แต่เรานึกอยากกินลูกท้อ ท่านช่วยหามาให้เราหน่อยเถอะ อะไรนะท่านลูกท้อโธ่ในฤดูนี้เราจะไปหามาจากที่ไหน ชายชราพูด จนมุมแล้วใช่ไหมล่ะเจ้าเมืองหัวเราะ และฝูงชนก็เริ่มฮือฮากันดันลั่นไปทั่ว ลูกชายของเขาพูดว่า แต่พ่อท่านได้สัญญาแล้วว่า จะทำตามคำสั่งของท่านเจ้าเมืองทุกอย่าง ท่านจะปฏิเสธได้อย่างไรแบบนี้ก็เสียหน้าแย่เลย ชายชราจึงหันไปพูดกับเจ้าเมืองว่า ถ้าท่านอยากได้ลูกท้อเราก็จะต้องหามาให้ได้ ถึงแม้ว่าเราจะต้องส่งลูกชายของเราขึ้นไปหามาจากสวงสวรรค์ก็ตาม ฝูงชนเงียบเสียงลงทันทีไม่มีใครหัวเราะเยาะเขาอีกแล้ว ชายชราเปิดหีบไม้ของเขาออก หีบนี้เป็นที่เก็บอุปกรณ์การแสดงกลของเขา เขาควานหาอยู่สักพักแล้วก็หยิบเส้นไหมเส้นเล็กๆที่บางเบาราวกับใยแมงมุม แล้วเขาก็ม้วนเส้นไหมนั้นอย่างรวดเร็วขึ้นบนอากาศ เขาปั่นมันเร็วขึ้นเร็วขึ้น จนมันลอยสูงขึ้นสูงขึ้น ราวกับจะลอยขึ้นไปสู่แดนสวรรค์ที่ไกลลิบ เพราะไม่มีใครสามารถมองเห็นเส้นไหมนั้นเลย สุดยอดสุดยอด ผู้ชมตะโกนร้องเป็นเสียงเดียว เขาต้องเป็นเทพแน่นอน ฝูงชนลืมนึกถึงเจ้าเมือง นักมายากลและลูกท้อไปแล้ว เพราะมัวแต่ตะลึงกับการเหาะเหินของเส้นไหมที่น่ามหัศจรรย์นั้น ชายชราโค้งคำนับให้ผู้ชมด้วยความปลาบปลื้ม เขาผูกปลายของเส้นไหมนั้นเข้ากับเสาไม้ที่เป็นโครงของซุ้มรับรองแขกเมืองขนาดใหญ่ มันทำให้ตัวซุ้มสั่นไหวและโคลงไปมา ราวกับจะถูกดึงขึ้นไปบนท้องฟ้าด้วย แขกของเจ้าเมืองหน้าตาซีดเผือดและจับเก้าอี้ไว้จนแน่น เจ้าเมืองก็พูดอะไรไม่ออกพวกเขาคิดว่าได้ประสบกับการมาเยือนของทวยเทพด้วยตาของตนเอง แล้วชายชราก็พูดอย่างราบเรียบว่า ทุกอย่างพร้อมแล้วสำหรับการเดินทาง เจ้าเมืองถามว่า ท่านจะจบการแสดงและเดินทางกลับแล้วหรือ ชายชราตอบว่า หาไม่ได้ท่านเจ้าเมือง ตัวข้าแก่แล้ว ปีนป่ายก็ไม่คล่องแคล่ว ลูกชายของข้าจะเป็นคนปีนขึ้นไปเอง เขายังหนุ่มแน่น แข็งแรงพอที่จะปีนขึ้นไปบนสวงสวรรค์ เพื่อนำลูกท้อจากต้นท้ออันศักดิ์สิทธิ์มาให้ท่าน แล้วชายหนุ่มก็ปีนขึ้นไปเหยียบบนเส้นไหมนั้น เขาทรงตัวอยู่สักพัก แล้วก็ไต่ขึ้นไปตามเส้นไหมเล็กๆ เขาขึ้นสูงไปเรื่อยๆ จนในที่สุด ตัวเขาก็เป็นเพียงจุดเล็กๆบนท้องฟ้า ผู้ชมอ้าปากค้าง ตัวแข็งทื่อด้วยความรู้สึกหวาดหวั่นอย่างประหลาด พวกเขาไม่กล้ามองไปที่ชายชรา ที่บัดนี้ยืนอย่างสงบและสูบยาจากกล้องยาสูบด้ามยาว เจ้าเมืองรู้สึกผิดที่ได้หัวเราะชายชรา ซึ่งบัดนี้เขาคิดว่าชายชราคนนี้ต้องเป็นเทพอย่างแน่นอน เขาพูดอะไรไม่ออก แขกของเขาก็งงงวยกับความมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตา ฝูงชนก็นิ่งเงียบและแหงนคอ เพ่งสายตาเพื่อมองหาชายหนุ่มที่หายไปบนท้องฟ้า มีเพียงเด็กชายอายุ8 ขวบคนหนึ่ง ที่กล้าตะโกนทำลายความเงียบขึ้นว่า พ่อจ๋า ลูกของเขาเป็นคนไม่ดี เขาบินหายไปบนท้องฟ้า และปล่อยพ่อของเขาไว้ข้างล่างนี้ ชายชราหัวเราะด้วยความเอ็นดูพร้อมกับผู้ชมพูดว่า ไม่หรอก ลูกชายของข้าเป็นคนดี เขาถูกสั่งสอนให้รักและเคารพพ่อของเขา ไม่มีอะไรจะทำลายความกตัญญูต่อพ่อของเขาได้หรอก ทันใดนั้น ชายชราก็ยื่นมือออกไป เหมือนกับจะไปรับวัตถุบางอย่างที่จะตกลงมา แต่ก็ไม่มีใครเห็นอะไร พลันก็มีลำแสงฉายแวบขึ้นมา แล้วในมือของชายชราก็ถือลูกท้ออยู่ มันเป็นลูกท้อที่สวยที่สุดที่พวกเขาเคยเห็นมา มันมีขนาดใหญ่ และมีผิวนวลใสผุดผ่อง ส่งตรงมาจากสวงสวรรค์เลยนะ ลูกท้อจากดินแดนอัศจรรย์อันศักดิ์สิทธิ์ ชายชราพูด พร้อมกับยื่นลูกท้อให้เจ้าเมือง เจ้าเมืองรับลูกท้อด้วยมือที่สั่นด้วยความตื่นเต้น เขาผ่าลูกท้อออก มันมีขนาดใหญ่พอที่จะแบ่งให้แขกทุกคนได้ชิม รสชาติของมันวิเศษสุด จนพวกเขาคิดว่า ต่อไปนี้พวกเขาไม่อยากจะกินผลไม้ธรรมดาทั่วๆไปอีกเลย ชายชราเริ่มกระวนกระวายและมองขึ้นไปบนท้องฟ้า เขาสามารถหาลูกท้อมาได้ แต่ลูกชายของเขาล่ะหายไปไหน เขาหรี่ตามองขึ้นไปบนท้องฟ้า เช่นเดียวกับฝูงชน แต่ก็ไม่มีใครมองเห็นชายหนุ่มที่หายไป โธ่ลูกพ่อ ชายชราคร่ำครวญ โชคชะตามันช่างโหดร้ายที่มาพรากลูกไป เจ้าจะเป็นเสาหลักให้พ่อยามแก่เฒ่า พ่อไม่น่าส่งลูกขึ้นไปเสี่ยงชีวิตแบบนี้เลย แล้วใครจะดูแลหลุมศพของพ่อล่ะ โธ่ ทันใดนั้นเส้นไหมที่ชายหนุ่มใช้ไต่ขึ้นไปบนท้องฟ้า ก็กระตุกอย่างรุนแรง จนเกือบทำให้เสาที่มันผูกติดไว้โค่นล้มลง แล้วก็มีเส้นไหมหล่นลงมาจากท้องฟ้า มากองอยู่บนพื้นเป็นกองใหญ่ ชายชราระเบิดเสียงร้องไห้ออกมา พร้อมกับเอามือปิดหน้าของเขาสะอึกสะอื้นพูดว่า ลูกชายของข้าต้องถูกจับที่ไปขโมยลูกท้อในสวงสวรรค์แน่ๆ เขาต้องถูกขังในตาราง ตัวข้ามันช่างอาภัพนัก เจ้าเมืองและแขกรู้สึกเศร้าไปกับชายชราด้วย พยายามที่จะปลอบโยนเขาว่า บางทีเขาจะกลับมาภายหลังก็ได้ มีความหวังไว้นะท่าน เขาจะกลับมาในสภาพไหนก็ไม่รู้ ดูสิ ชายชราพูด ฝูงชนต่างมองกันอย่างเลิ่กลั่ก แล้วก็เห็นสิ่งหนึ่งหมุนวนแหวกอากาศตกลงบนพื้นใกล้ๆกับเท้าของชายชรา มันเป็นแขนของชายหนุ่มลูกชายของเขา ต่อมาก็มีหัว ขาและลำตัวของเขา ตกตามกันลงมาทีละชิ้น โดยมีสายตาของฝูงชนจ้องมองอย่างตกตะลึงกับชิ้นส่วนของชายหนุ่มที่ถูกส่งกลับคืนพ่อของเขา หลังจากชายชราพยายามรวบรวมสติจากความทุกข์ระทม เขาก็เก็บชิ้นส่วนของลูกชายทีละชิ้น เก็บไว้ในหีบไม้อย่างทนุถนอม ฝูงชนหลายคนร้องไห้ไปกับความโศกเศร้าของชายชรา เจ้าเมืองพูดขึ้นว่า เรามาช่วยกันรวบรวมเงินเป็นค่าทำศพลูกชายของเขากันเถอะ ทุกคนต่างเต็มใจช่วยเหลือเขา เพราะชาวจีนถือว่าไม่มีความเศร้าโศกใดจะมากไปกว่าการที่บิดามารดาผู้สูงวัยได้สูญเสียบุตรชายคนเดียวไปก่อนพวกเขา เงินถูกโยนลงไปที่พื้นใกล้กับเท้าของชายชรามากมาย น้ำตาของฝูงชนจากความปลาบปลื้มยินดีปนไปกับน้ำตาของความเห็นใจต่อชายชรา เขาเก็บเงินที่ได้รับใส่ไว้ในห่อผ้าสีดำและผูกมัดไว้ และทันใดนั้น ความหม่นหมองบนใบหน้าของชายชราก็หายวับไป ราวกับว่าเขาลืมความเสียใจไปจนหมดสิ้น เขาเคาะที่หีบไม้พูดว่า ออกมาเลยลูกของพ่อ ทุกคนกำลังรอคอยลูกอยู่ ออกมากล่าวคำขอบคุณพวกเขาสิ ทุกคนมีเมตตากับเรามาก ทันใดนั้น หีบไม้ก็ถูกเปิดออกอย่างรวดเร็ว มีชายหนุ่มก้าวออกมาและโค้งคำนับแสดงความขอบคุณ ภายในลานกว้างแห่งนั้น ทุกคนเงียบสนิทอยู่ครู่ใหญ่ แล้วก็มีเสียงโห่ร้องหัวเราะและตะโกนว่า เทพเทวาได้มาเยือนพวกเราแล้ว ทั่วทั้งเมืองจะได้รับพรให้โชคดีตลอดไป เจ้าเมืองลุกขึ้นยืนกล่าวคำขอบคุณในนามของชาวเมืองที่ทั้งคู่มาเยือน และได้มีโอกาสชิมรสชาติของลูกท้ออันแสนวิเศษจากสวงสวรรค์ ขณะที่เจ้าเมืองกำลังกล่าว หีบไม้นั้นก็ถูกเปิดออกอีกครั้ง และชายทั้งคู่ก็ก้าวเข้าไป เขาทั้งสองคนก็หายวับ แล้วฝาหีบก็ปิดลง หีบไม้ก็ค่อยๆลอยขึ้นเหนือหัวของฝูงชน ลอยวนเป็นวงกลมอยู่สักพัก แล้วก็พุ่งด้วยความเร็วสูงขึ้นไปเบื้องบน และหายไปจากสายตาของทุกคู่ที่จ้องมอง พวกเขาหายไป ราวกับว่าไม่เคยมาเยือนพร้อมกับเรื่องราวแปลกๆ จะมีเพียงเมล็ดของลูกท้อที่วางอยู่ข้างถ้วยชาบนโต๊ะของเจ้าเมืองเท่านั้นที่เป็นหลักฐานว่า ทั้งหมดเป็นเรื่องจริง ต่อมาเจ้าเมืองและแขกของเขาที่ได้กินลูกท้อมหัศจรรย์นั้น ได้เปลี่ยนแปลงตัวเองจากผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างคดโกงรับสินบนและมีเรื่องพัวพันกับการทุจริตมากมายกลายเป็นผู้นำที่ทำงานด้วยความสุจริตและเป็นที่รักของชาวเมืองทั่วหน้า มีเรื่องเล่ากันต่อมาว่า เมืองนั้นได้กลายเป็นศูนย์กลางของการปลูกต้นท้อของประเทศจีน เมื่อมีผู้มาเยือนสวนของพวกเขาชาวเมืองก็จะพูดอย่างภาคภูมิใจว่าท่านไม่เคยได้ยินเรื่องของลูกท้อมหัศจรรย์หรือ มันเป็นที่มาของสวนท้อของพวกเรา ลูกท้อวิเศษที่เทพเทวานำมาประทานให้จากสวงสวรรค์